เวฟ 125R นะครับ เครื่องเดิมเล่มชุดโอนครบภาษี 63 อันนี้เครื่องเดิมไล่น็อตทองนะครับ แล้วก็มีอาร์มยืด โช้ค YS เทียมนะครับ ชุดสีสวยนะครับ ใหม่ๆเลย เครื่องเดิมคบูเดิมนะครับ ไม่เยิ้ม ไฟเลี้ยวติดนะครับ แต่ดัง เครื่องเดิมเดินเบาปกตินะครับ ไม่ดังไม่ควันคลัตช์ไม่ลื่น สูงต่ำติดครบนะครับ ไฟเลี้ยว เบรกหน้าใช้งานได้นะครับ หลังใช้งานได้ครบ น็อตทองก็เยอะพอสมควรนะครับ เดินเบาปกติเลยนะครับ สนใจสอบถามได้ รถอยู่บ่อวินชลบุรีนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศ เดินเบาปกตินะครับ สตาร์ทติดง่าย พวกเข็มไม้อะไรขึ้นครบหมดนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ไฟเกียร์ขึ้นครบนะครับ ไฟสูงติด ขึ้นครบหมดนะครับ รายละเอียดตามนี้เลย